หญิงสาวที่ถูกขังเอาไว้ในห้องน้ำเธอคือตัวอะไรกันแน่ใน Red Dead Redemption สอง หลังคฤหาสน์เบรดเวดมันจะมีส้วมไม้เก่าๆที่ตั้งลึกเข้าไปด้านหลังนะครับและเมื่อเดินเข้าไปไกลเราจะได้ยินเสียงบ่นพึมพำและเสียงคร่ำครวญที่น่าขนลุกออกมากๆซึ่งที่มาของเสียงนั้นคือหญิงสาวหน้าตาบิดเบี้ยวรูปร่างผิดปกติดูเหมือนสัตว์ประหลาดแต่เรื่องราวของเธอนั้นกลับน่าเศร้านะครับหญิงสาวคนนี้คือเกอร์ทูดเบรดเวดทายาทที่เกิดมาพร้อมความผิดปกติทางร่างกายและสติปัญญาซึ่งทางครอบครัวนี้เนี่ยเห็นว่าเธอคือความอับอายของตระกูลจึงตัดสินใจที่จะขังเธอเอาไว้ในส้วมแห่งนี้ล่ามโซ่ปิดตายปล่อยให้เธอนั้นอยู่เพียงลำพังแทนที่จะพาไปรักษาและถ้าหากเราเนี่ยพาเพเนโลปีลูกสาวสุดสวยของตระกูลนี้มาที่นี่เธอเนี่ยจะยอมรับนะครับว่าเกอร์ทูดคือลูกพี่ลูกน้องของเธอและเธอนั้นก็รับรู้เรื่องราวมาตลอดแต่เลือกที่จะปล่อยผ่านเพราะเห็นว่ามันคือทางออกที่ดีที่สุดสิ่งที่น่าขนลุกคือเสียงพึมพำของเกอร์ทูดนั้นดันไปตรงกับตัวเลขปริศนาที่เราเนี่ยสามารถพบเจอได้ในห้องน้ำของหมู่บ้านบุชเชอร์ครีกหมู่บ้านต้องคำสาปที่มีชาวบ้านหน้าตาประหลาดนะครับและเมื่อเรานะครับลองนำตัวเลขเหล่านั้นมาเรียงต่อกันเริ่มจากห้องน้ำที่มีเลขหนึ่งจนถึงเลขห้ามันเนี่ยก็จะได้เป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับสัญลักษณ์ของซาตานยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยใต้ถุนบ้านหลังหนึ่งในช่วงเวลาตีสี่มันก็จะมีสัญลักษณ์ของดาวห้าแฉกนี้เรืองแสงสีแดงขึ้นมาอย่างชัดเจนนะครับราวกับว่ามันคือพิธีกรรมอะไรบางอย่างนะจึงมีความเป็นไปได้นะครับว่าเธอคนนี้อาจถูกสาปแบบเดียวกับชาวบ้านทำให้เธอต้องทนทุกข์ทรมานอยู่กับความผิดรูปและสติที่บิดเบี้ยวโดยไม่มีใครสามารถช่วยเธอได้และสุดท้ายนะครับเมื่อเราเล่นเป็นจอห์นมาสตันและกลับมาหาเธออีกครั้งเราเนี่ยก็จะพบกับชะตากรรมของเกอร์ทูธที่จบลงอย่างโดดเดี่ยวที่เหลือเอาไว้เพียงโครงกระดูกของเธอภายในส้วมแห่งนี้เท่านั้นนะครับเพราะเมื่อตระกูลเบรดเวดถูกกวาดล้างและคฤหาสน์ถูกเผาไปมันเนี่ยก็ไม่มีใครนำอาหารมาให้ทำให้เธอต้องอดตายอย่างทรมานนะครับซึ่งนี่ก็เป็นเครื่องยืนยันความเสื่อมโทรมของตระกูลนี้ได้อย่างเจ็บปวดที่สุดเลยนะ